เมื่ออดีตนักอเมริกันฟุตบอลตกอับต้องถูกทัณฑ์บนให้กลับไปบ้านนอก และต้องใช้ประสบการณ์ของตัวเองในสมัยที่เคยเป็นนักรักบี้ มาคุมเหล่าพวกเด็กๆให้ได้แชมป์นะครับ เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ใน The Underdogs ปี 2024 นำแสดงโดย Snoop Dogg นะครับแรปเปอร์ชื่อดัง รับบทแสดงนำด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลย เบื่อไหมเวลาฟังสปอยหนังหรือกำลังฟังเพลงเพลินๆ แต่ดันมีโฆษณามาขัดจังหวะ แอดขอแนะนำ YouTube Premium ราคา 19 บาท จากปกติ 209 บาท ใช้อีเมลตัวเองได้ ปิดหน้าจอก็ยังฟังเพลงได้ ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดพร้อมกันได้ด้วย มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาท ฟังเพลงเพลินๆ ได้ทั้งวัน ยังไม่พอแถม VIU อีก 1 เดือนแบบจุกๆ ไปเลย มูลค่า 129 บาทฟรี ท่านไหนที่สนใจสแกน QR Code ที่อยู่ตรงหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ @cat4k อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นนะครับ ในสมัยมัธยมครับเจเซนเขาเป็นพระเอกนะครับ พระเอกมีชื่อว่าเจเซนสมัยมัธยมเขาเป็นนักรักบี้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะครับเขาสถาปนาตัวเองว่าเขาคือ legend หรือตำนานของวงการอเมริกันฟุตบอล ซึ่งคนอเมริกันเขาจะนิยมดูอเมริกันฟุตบอลเป็นหลัก สมัยที่พระเอกยังเป็นดาวรุ่งเนี่ยเขาถูกจับตามองและถูกขนานนามว่านี่จะเป็นอนาคตของวงการอเมริกันฟุตบอลของคนอเมริกัน ชื่อเสียงของเขาเนี่ยโด่งดังขจรขสาดไปทั่ว แต่ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นคนมีอีโก้หลงตัวเองมีความมั่นใจมากเกินไป ก็เลยทำให้คนในทีมเนี่ยไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่ ไม่สนหน้าอินหน้าพรหมอะไรทั้งนั้น พร้อมไฟหมด พวกมึงนั่นก็แค่เพิ่งโตเมื่อโลโซปกแดงนี่เอง ไม่ว่าจะเป็นโค้ชหรือเพื่อนร่วมทีมนักข่าวอะไรมาเหอะ แม้กระทั่งแฟนบอลที่มาด่าเขาเนี่ยเขาก็ไม่สนต่อให้เป็นเด็กเขาก็ตบแหลก และนั่นแหละครับก็คือจุดจบของการเป็น rockstar syndrome ของเขาหลายปีผ่านไปเจนเซ่นหรือพระเอกเนี่ยเขาก็ยังคงใช้ชีวิตแบบเดิม เพิ่มเติมคือเงินทองมากมาย ถ้วยเกียรติยศรางวัล การเป็น legend หรือตำนานของเขาเนี่ยก็ยังทำให้เขาคิดว่าเขายังคือเบอร์หนึ่งและเป็นตำนานอยู่เสมอ พระเอกก็ยังคงขายซีเรียลของตัวเองได้ตามปกตินะครับ เขารวยจากการขายซีเรียล และก็มีเงินเก็บมากมายจากการที่สมัยเป็นดาวรุ่ง ซื้อบ้านหลังใหญ่มีเงินทองเยอะแยะ แต่ชื่อเสียงเนี่ยมันก็มาพร้อมกับชื่อเสียครับ เขาถูกด่าในโซเชียลเยอะแยะครับ ด้วยความที่สมัยค้าแข้งเนี่ยทำนิสัยส้นตีนไว้เยอะครับ พอวันเวลาผ่านไปเนี่ยก็เลยมีแต่คนรุมด่ารุมจิกกัด แต่พระเอกเป็นคนที่มีอีโก้สูงครับ เขามักจะทำแล้วก็บันทึกพอดแคสต์ของตัวเองลง YouTube บ่อยๆ ผู้ติดตามก็อยู่ประมาณสัก 7-8 หมื่นไปปลาย ถึงแม้ว่าพระเอกจะมีครบทุกอย่างแล้วนะครับ แต่สิ่งที่เขายังขาดเนี่ยก็คือชื่อเสียงที่เขาอยากจะกลับมาโด่งดังอีกครั้ง พระเอกเดินทางไปหาเอเจนต์ของเขาครับที่สัญญาว่าจะพาเขาไปออกรายการตามทีวีต่างๆ แต่เอเจนต์เนี่ยก็หน้าเงิน แล้วก็ผิดสัญญากับพระเอกหลายครั้ง จนพระเอกเนี่ยต้องมาโวยวายถึงออฟฟิศ ซึ่งพระเอกก็อยู่ในช่วงขาลงนะครับ เอเจนต์เนี่ยก็เลยไม่ค่อยอยากจะคุยด้วยสักเท่าไหร่ พอไม่มีผลงานไม่มีชื่อเสียงก็ไม่มีกระแสเอเจนต์เนี่ยก็บอกว่าให้พระเอกเนี่ยลองไปออกรายการตามทีวีต่างๆที่มันแบบรายการเล็กๆก่อนแต่พระเอกเนี่ยก็อีโก้สูงครับเขายังคงคิดว่าตัวเองเนี่ยมีชื่อเสียงอยู่ไม่ออกรายการกระจอกงอกง่อยแบบนั้นเลยเว้ยคือในหนังเนี่ยเขาค่อนข้างพูดแบบพูดหยาบนะด่าคนอื่นไปทั่วดูถูกคนอื่นไปทั่วเลยครับพระเอกเดินลงมาครับเตรียมตัวจะกลับบ้านเพราะเซ็งสุดๆในตอนนั้นก็ได้เจอคู่อริเก่าสมัยที่ค้าแข้งอยู่พูดจาไม่เข้าหูก็เลยโมโหครับขับรถออกไปจากตึกด้วยความเร็วสูงแต่นั่นมันเป็นการทำผิดกฎหมายครับก็เลยถูกรถเมล์พุ่งชนเข้าอย่างจังแถมมีคนบันทึกวิดีโอเก็บไว้ด้วยแล้วก็เอาไปตัดต่อล้อเลียนเยอะแยะต่างๆนานาครับในโซเชียล TikTok YouTube ทีนี้นักข่าวเนี่ยก็ขยี้กันมันเลยครับแม่อดีตดาวดังแต่ดันทำผิดกฎหมายซิ่งรถในที่สาธารณะเรื่องนี้ก็ไปจบที่ศาลครับซึ่งกฎหมายบ้านเขาเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะครับถ้าเกิดทำผิดนิดเดียวจะต้องถึงศาลและตัดสินทันทีด้วยความที่พระเอกนั้นเป็นคนดังมีชื่อเสียงเนี่ยก็ยังพอมีคุณงามความดีสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศอยู่บ้างแต่แทนที่พระเอกจะสำนึกครับศาลเนี่ยก็กำลังจะรอลงอาญาอยู่แล้วพระเอกดันไปทักศาลครับจำหน้าได้เฮ้ยนี่คุณเคยเรียนกับผมสมัยตอนประถมนี่ผมเคยจีบคุณแล้วเราเคยไปคั่วกัน putting grass กันที่หลังห้องอ่ะศาลบอกอีควายกูไม่ใช่คนนั้นกูเนี่ยอีกคนนึงสุดท้ายศาลเนี่ยก็เลยสั่งให้พระเอกนั้นไปบำเพ็ญทำประโยชน์คุณงามความดีที่บ้านเกิดเป็นเวลา300ชั่วโมงเพื่อให้พระเอกนั้นสำนึกตัวได้สักทีนะครับพระเอกเนี่ยก็ต้องขับรถกลับไปที่บ้านเกิดที่ลองบีชครับซึ่งที่นี่เป็นที่ที่เขาจากมาหลายสิบปีแล้วแต่สภาพเนี่ยแม่งก็ยังคงเหมือนเดิมเป๊ะเลยพระเอกขับไปก็บ่นไปครับโอ้โหสภาพชีวิตกูแม่งตกอับขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยเจอร้านขายเสื้อผ้าเก่าๆในสมัยที่ตัวเองเคยไปแอบดูข้างรถระหว่างนั้นเองครับก็มีโจรบุกเข้ามาปล้นหุบปากนะเว้ยแกมีอะไรส่งตังมาให้หมดของมีค่าส่งมามีเงินไหมส่งกระเป๋าเงินมาซึ่งไอ้โจรเนี่ยก็ปล้นไปปล้นมาอ้าวชิบหายเนี่ยเพื่อนเก่าสมัยที่เคยเล่นดีดลูกแก้วกันนี่วะเพื่อนเนี่ยก็มีชื่อว่าคารีมนะครับเป็นเพื่อนเก่าสมัยตั้งแต่เด็กๆเลยชีวิตของทั้งคู่เนี่ยต่างกันสุดขั้วครับคนนึงก็ไปเป็นนักกีฬาชื่อเสียงโด่งดังอีกคนนึงก็ชีวิตตกอับต้องมาทำมาหากินอะไรแบบนี้เพื่อนเนี่ยก็รู้ข่าวด้วยนะครับเพราะว่าข่าวของพระเอกเนี่ยออกไปทั่วเว็บไซต์เลยรู้พระเอกต้องมาบำเพ็ญที่บ้านเกิดพอคุยกันเสร็จเนี่ยเพื่อนก็ลงจากรถไปครับเฮ้ยเดี๋ยวกูไปทำงานก่อนนะเว้ยแม่งไปปล้นรถคันหน้าเฉยเลยครับโอ้โหชีวิตนี้มึงไม่คิดจะทำอะไรเลยนอกจากปล้นชาวบ้านเขาเนี่ยนะฉะนั้นพระเอกเนี่ยก็ต้องไปบำเพ็ญประโยชน์ครับไล่เก็บอึหมาไล่เก็บอุจจาระของสัตว์แถวนั้นให้ได้ครบ300ชั่วโมงแล้วเขาจะได้รีบกลับบ้านไปสักทีระหว่างนั้นก็มีพวกแก๊งเด็กรักบี้ครับมาด่าพระเอกมาคุยทับถมบอกเฮ้ยนี่ลุงใส่ไนกี้ปลอมเนี่ยฮะไม่อายชาวบ้านชาวเมืองเขาบ้างเหรอพระเอกบอกว่าเฮ้ยนี่กูไนกี้แท้นะเว้ยพวกเด็กๆก็หัวเราะแหละครับสภาพอย่างลุงเนี่ยนะจะใส่ไนกี้แท้ขำกระจายว่ะพระเอกก็จะไปด่าคนที่ดูแลเด็กพวกนี้นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้เจอกับนางเอกซึ่งเธอก็เป็นผู้ปกครองเป็นครูนะครับที่มาดูแลเด็กพวกนี้ที่คอยเล่นรักบี้นางเอกมีชื่อว่าริชชี่นะครับและเธอก็มีลูกหนึ่งคนเธอก็เป็นเพื่อนเก่าและแฟนเก่าของพระเอกด้วยเด็กคนนี้เนี่ยเป็นลูกของเธอนะครับแต่ว่าไม่ใช่ลูกของพระเอกซึ่งเธอก็หย่ากับสามีไปแล้วเธอก็กำลังเซ็งกำลังเครียดเลยครับเพราะว่าโค้ชที่จะมาเป็นนักรักบี้ให้กับพวกเด็กๆเนี่ยดันลาออกไปซะอย่างนั้นไม่อยากจะมีโค้ชคนไหนมาอยู่ตามแถบบ้านนอกแบบนี้นะครับเพราะมันไม่มีอนาคต วันต่อมานางเอกก็พยายามโทรหาโค้ชคนแล้วคนเล่าครับก็ไม่มีใครมาเลยสักคน ระหว่างนั้นเองพระเอกเนี่ยก็ตัดสินใจครับเปลี่ยนใจอ่ะเฮ้ยไอ้พวกเด็กเวรฟังกูให้ดีนะเว้ยฉันเนี่ยคือตำนานและฉันจะมาเป็นโค้ชให้พวกแกพวกเด็กๆเนี่ยก็งงๆเออครับบอกว่าลุงสภาพแบบนี้เนี่ยนะจะมาเป็นโค้ชรักบี้มึงยืนให้ไหวก่อนดีกว่าพระเอกมักจะชอบอวดของที่เขาซื้อมานะครับไม่ว่าจะเป็นแหวนเพชรรองเท้าเสื้อผ้ากระเป๋าหน้าผมบอกพวกมึงดูนี่ดิเนี่ยพวกมึงหาได้แบบกูหรือเปล่าเนี่ยสมัยก่อนกูเคยแบบเป็นนักรักบี้ดังนะเว้ยพวกเด็กๆเนี่ยก็ไม่สนแล้วครับเพราะว่าเกิดไม่ทันเต็มที่ก็ได้แต่ดูข่าวเสียหายของพระเอกจากนั้นพระเอกเนี่ยก็ถ่ายรูปแชะภาพนะครับลงโพสต์ในโซเชียลของตัวเองเพื่อเป็นการบ่งบอกอัปเดตสถานะตัวเองนะครับว่าเนี่ยกูมาเป็นโค้ชให้พวกเด็กกระจอกพวกนี้เขาถ่ายรูปเนี่ยก็เพื่อที่จะหวังยอดวิวยอดไลค์ยอดติดตามอะไรเพิ่มแค่นั้นแหละครับไม่ได้คาดหวังอะไรหรอกวันต่อมาพระเอกก็ต้องคุมเด็กแล้วก็ไปแข่งเลยครับยังไม่ทันซ้อมอะไรเลยและดูเสื้อผ้าเนี่ยก็เก่าเก่าผู้เด็กๆตั้งชื่อทีมตัวเองว่า Green Team นะครับพอพระเอกฟังแล้วก็โอ้โหชื่อแม่งโคตรอุบาทเลยเว้ยเฮ้ย Green Team เนี่ยนะเอาจริงดิระหว่างนั้นทีมคู่แข่งเนี่ยก็ลงมาจากรถครับซึ่งทีมคู่แข่งเนี่ยก็มาด้วยชุดสีแดงสวยดูมีพลังทรงอำนาจแต่ละคนเนี่ยก็ตัวใหญ่บึกบึนกันทั้งนั้นแหละครับมาเป็นทีมพวกเด็กๆเห็นแล้วเนี่ยก็โอ้โหชิบหายแล้วกูจะสู้มันได้ไหมเนี่ยซึ่งทีมสีแดงเนี่ยก็จะรับพวกเด็กมัธยมเข้ามาด้วยเป็นเด็กที่แบบคัดเกรดมาทั้งนั้นนะครับใช้ความสามารถเข้าโรงเรียนส่วนทีมของพระเอกเนี่ยก็จะมีแต่พวกเด็กในชุมชนที่แบบไม่มีอะไรทำก็มารวมตัวกันแค่นั้นเองสุดท้ายพระเอกเนี่ยก็ได้มาเจอกับคู่แข่งเก่าอีกแล้วครับเขามีชื่อว่าคอลลินเนี่ยเป็นโจทย์เก่าสมัยที่เล่นอเมริกันฟุตบอลและพระเอกก็ไม่เคยชนะมันเลยสักทีนะครับวันนี้พวกเขาก็ได้หวนกลับมาเจอกันอีกครั้งแต่มาในฐานะโค้ชพระเอกเนี่ยก็บอกกับเด็กๆเลยครับเอาละไอ้พวกเด็กกระจอกอย่าให้ทำให้ฉันขายหน้านะเว้ยลงไปแข่งและชนะให้ได้พอลงไปแข่งจริงๆเนี่ยปรากฏว่าทีมของพระเอกก็สู้ไม่ได้เลยครับตัวก็เล็กกว่าทักษะฝีมือเรี่ยวแรงพละกำลังการฝึกซ้อมก็ไม่ถึงโดนชนโดนอัดโดนกระแทกโดนเบียดล้มระเนระนาดแผนเผินอะไรก็ไม่มีพระเอกมีแต่คำปลุกใจโง่ๆนะครับใครเล่นไม่ดีก็ด่าใครเล่นพลาดก็ด่ายับยับเลยมันได้อย่างนี้สิว่าไอ้หอกคักเอ้ยพวกแกแม่งกระจอกชิบหายสุดท้ายแล้วลูกของนางเอกเนี่ยแหละครับรับบทเป็นกัปตันทีมถึงจะตัวเล็กที่สุดแต่เขาก็วางแผนครับว่าเฮ้ยพวกแกฟังฉันให้ดีนะเดี๋ยวต้องมีคนคอยคุ้มกันฉันคนนึงแล้วเราจะใช้แผนบุกโจมตีเข้าไปข้างหน้าซึ่งวางแผนเสร็จสับเนี่ยเจ้าตัวเล็กลูกนางเอกเนี่ยก็ใช้แผนมุดนะครับใช้ความเร็ววิ่งไปทางกราบซ้ายแล้วก็ใช้ความเร็วของตัวเองอย่างกับเมสซี่วิ่งหลบซ้ายหลบขวาแล้วก็ไปถึงเอาลูกบอลเนี่ยไปแตะที่เส้นทัชดาวน์จนได้แต่ทีมของพระเอกอุตส่าห์ทำแต้มได้แท้ๆครับกรรมการเสือกมาโกงซะอีกบอกว่าลูกทีมของพระเอกเนี่ยดันไปทำฟาวล์ซึ่งแม่งโคตรของโคตรจะโกงเลยนะขนาดเด็กมึงยังโกงได้กันเนี่ยสุดท้ายแข่งไปแข่งมาครับเด็กก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ส่วนไอ้เขียวมันเป็นนักวิ่งต่อยกันมั่วซั่วกลางสนามรักบี้นั่นแหละครับกรรมการก็ต้องมาห้ามพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องมาแยกโค้ชแม่งก็ไลฟ์สดบอกว่าเฮ้ยดูดิพวกแม่งเด็กเวร มันลุมตืบเด็กกูเว้ยกรรมการเลยตัดสินครับให้ทีมของพระเอกเนี่ยแพ้เพราะว่าไปเปิดเขาก่อนและดันได้ปูดแบบเมลายแถมพระเอกเนี่ยก็ยังถูกด่าในโลกโซเชียลโดนทัวร์ลงเต็มไปหมดครับพระเอกก็เลยเซ็งเอาเรื่องนี้เนี่ยมาลงกับพวกเด็กๆบอกว่าไอ้พวกเด็กเวรเอ้ยแกทำฉันโดนทัวร์ลงนะรู้ไหมเนี่ยเด็กเนี่ยก็เลยเซ็งครับกูไม่เล่นกับมึงแล้วโคตรจะเบื่อเลยว่าไอ้โค้ชปากหมาแบบเนี้ยจนนางเอกเนี่ยต้องเข้ามาด่าพระเอกครับเตือนสติว่านี่คุณคิดว่าการที่คุณเล่นรักบี้เก่งเนี่ยแล้วคุณจะเป็นโค้ชที่เก่งได้อย่างนั้นเหรอไอ้แค่เล่นรักบี้เก่งเมื่อ2ชาติที่แล้วเนี่ยนะพอคุณได้ดิบได้ดีก็หันหลังให้กับทุกคนที่อยู่รอบตัวคุณเลยอ่ะพระเอกก็ยังอีโก้สูงนะครับเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยดังได้ด้วยตัวเองไม่จำเป็นต้องพึ่งใครหรอกเว้ยจากนั้นพระเอกเนี่ยก็กลับไปที่โรงเรียนเก่าครับซึ่งก็ได้เจอกับโค้ชคนเก่าทุกอย่างในห้องเนี่ยของโค้ชก็ยังเหมือนเดิมเลยสภาพโซฟาทีวีอุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยผ่านมา 20 ปีก็ยังเหมือนเดิมโค้ชเนี่ยก็กำลังจะกลับบ้านพอดีแต่พระเอกก็ดันเสือกมาคุยนะครับคุยไปคุยมาเนี่ยพระเอกก็ได้แรงบันดาลใจหาว่าโค้ชเนี่ยมาสอนเขาทั้งที่โค้ชเนี่ยแม่งไม่ได้สอนอะไรเลยโดยพระเอกก็คิดขึ้นได้เองนะครับว่าเฮ้ยพวกเด็กๆเนี่ยบางทีมันต้องการการเอาใจใส่ซึ่งโค้ชก็งงครับว่าไอ้นี่มึงพีกัญชาจนเมาแอ๋แน่เลยรุ่งขึ้นพระเอกเนี่ยก็กลับไปหาพวกเด็กๆอีกครั้งครับโดยครั้งนี้เนี่ยเขาไปพร้อมกับ passion ใหม่แต่แทนที่จะไปขอโทษเด็กๆเนี่ยปรากฏว่าเขาไปพูดอีกแง่มุมหนึ่งครับที่พระเอกรู้สึกจริงๆเขาบอกว่าพวกแกเนี่ยรู้สึกว่าโดนทอดทิ้งใช่ไหมล่ะใช่นั่นแหละสิ่งที่ฉันต้องการให้พวกแกเห็นแน่นอนพวกแกมันห่วยและฉันก็ห่วยแต่สิ่งที่ฉันเห็นก็คือฉันเห็นพวกแกและเห็นฉันเห็นตัวเองเมื่อ20 ปีที่แล้วฉันห่วยแล้วยังไงต่อและฉันก็ขึ้นมาเป็นตำนานได้ฉันเห็นพวกแกทุกคนในนี้คือตัวฉันและฉันเชื่อว่าพวกแกทำได้จากนั้นพระเอกก็สั่งให้พวกเด็กๆไปซ้อมครับแล้วก็เอาหนังสือที่เขาเคยเขียนตั้งแต่เด็กๆสมัยตอนที่เป็นนักรักบี้เอามาเรียบเรียงใหม่แล้วก็ปริ้นออกมาทำเป็นแจกคนละเล่มไปเลยให้กับพวกเด็กๆได้อ่านแล้วก็ลงมือปฏิบัติตามซึ่งมันก็เป็นหนังสือตำรารักบี้ทั่วๆไปนั่นแหละครับพระเอกต้องมาปูพื้นฐานใหม่ทั้งหมดเลยครับวาง character ให้กับผู้เล่นแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนก็จะมี character ที่แตกต่างกันออกไปอย่างพ่อหนุ่มหล่อคนนี้เนี่ยก็ชอบจับหนุ่มนมสาวๆนะครับพระเอกเนี่ยก็เลยลากมาคุยเลยครับนี่รักบี้อันนี้เนี่ยให้นายคิดว่ามันคือหนุ่มนมของนายนายต้องห้ามปล่อยมันเด็ดขาดซึ่งมันก็เริ่มได้ผลนะครับต้องแก้ทีละจุด2จุดซึ่งพระเอกก็ต้องทำความเข้าใจแล้วก็อาศัยจิตวิทยาขั้นสูงมากครับในการที่จะเข้าถึงจิตใจของเด็กแต่ละคนเนี่ยเด็กบางคนชอบ Game of Thrones เนี่ยก็ต้องมาตั้งชื่อตัวละครตามเกมเด็กคนนี้ชอบ character แบบนี้ก็ต้องดึง character ของในหนังเนี่ยมาจับยัดกับตัวเด็กให้เด็กเนี่ยมีจินตนาการแล้วก็สมมุติว่าเป็นตัวนั้นซึ่งมันก็ช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับเด็กพอสมควรเลยพอซ้อมเสร็จครับพระเอกเนี่ยก็ต้องขับรถไปส่งเด็กแต่ละคนตามบ้านต่างๆส่งตั้งแต่เด็กคนแรกยันเด็กคนสุดท้ายครับซึ่งเด็กคนสุดท้ายที่พระเอกไปส่งเนี่ยเขาก็ขอลงตรงหน้าปากซอยโดยบอกว่าจะแวะดูร้านเสื้อผ้ากีฬาก่อนเดี๋ยวค่อยเดินเข้าบ้านพระเอกเนี่ยก็โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วดูไปก็ยิ้มยิ้มไปนึกถึงตัวเองในอดีตวันรุ่งขึ้นพระเอกเนี่ยก็ซื้อเสื้อผ้าใหม่มาให้เด็กๆเลยครับแล้วก็ตั้งชื่อทีมใหม่ว่า Underdog หลังจากนั้นก็สกรีนชื่อหลังของเด็กๆเนี่ยเป็นตามชื่อตัวละครที่เขาตั้งไว้หลังจากที่ซุ่มซ้อมมานานครับก็ถึงวันเวลาที่จะต้องลงแข่งลีกแล้วซึ่งก็จะเป็นการแพ้ตกรอบนะครับในการแข่งลีกเนี่ยทีมแต่ละทีมเนี่ยก็จะส่งทีมเข้ามาแล้วก็ต้องมาแข่งกัน ไอตอนที่ซ้อมเนี่ยก็ซ้อมดีเหลือเกินครับแต่พอมาเล่นจริงแข่งจริงเนี่ยต่างคนต่างเล่นมั่วซั่วกันไปหมดครับจนพระเอกเนี่ยทนไม่ไหวครับไปลากคนหนึ่งมาก็คือเทรครับลูกของนางเอกนั่นเองเพราะลูกนางเอกเนี่ยมักจะเล่นคนเดียวอยากจะเด่นอยากจะดังอยู่คนเดียวนะครับพระเอกเนี่ยก็เลยต้องลากมาด่าลูกนางเอกเนี่ยก็บอกว่าก็ช่างแม่งดิคนในทีมก็ช่างแม่งโค้ชก็ช่างแม่งไปดิไม่สนใจเว้ยกูดังได้คนเดียวพอพระเอกเจอคำนี้เข้าไปเดี๋ยวโอ้โหจุกเลยเฮียนี่แม่งกูเมื่อ20 ปีที่แล้วชัดๆพระเอกเนี่ยก็บอกว่าแกพูดเหมือนฉันเลยอ่ะตอนในอดีตถึงว่าล่ะทำไมถึงไม่มีใครอยากคบฉันพระเอกเลยใช้ประสบการณ์ตัวเองมาสอนนะครับบอกว่านายฟังฉันให้ดีนะถ้านายอยากเป็นไอ้ขี้แพ้แบบฉันเนี่ยนายก็จงทำเรื่องบัดซบนี่ซะทำแบบนี้เลยแต่ถ้านายไม่อยากเป็นไอ้ขี้แพ้แบบฉันก็จงหันไปหาทีมแล้วเล่นกันเป็นทีมซะซึ่งเด็กเนี่ยก็ยังดีนะครับที่ฟังพระเอกแล้วก็ไม่อยากจะเป็นขี้แพ้เหมือนพระเอกจากนั้นพวกเด็กๆเนี่ยก็หันไปเล่นกันเป็นทีมอีกครั้งครับครั้งนี้พวกเขาเอาจริงเอาจังเล่นกันเป็นทีมมากขึ้นหวังจะเอาชนะและทำแต้มให้ได้มากขึ้นซึ่งพอพวกเขาคิดได้และรวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยมันก็ง่ายกว่าที่คิดครับยิ่งเล่นยิ่งทำแต้มได้ยิ่งมีแบบแผนยิ่งสามัคคีก็ยิ่งมีแต้มสุดท้ายแล้วทีม The Underdog ของพระเอกเนี่ยก็สามารถเอาชนะไปได้และกลายเป็นทีมม้ามืดที่ผ่านเข้ารอบต่อไป ตกตอนกลางคืนพระเอกก็ต้องมาส่งเด็กแต่ละคนอีกครับและเด็กคนสุดท้ายที่พระเอกมาส่งเนี่ยพระเอกก็บอกว่าฉันรู้นะว่าบ้านแกเนี่ยไม่ได้อยู่แถวนี้หรอกทำไมฉันถึงรู้รู้ไหมเพราะว่าบ้านฉันเนี่ยก็จนกว่าแกอีกโซน4ล็อก8นั่นคือบ้านที่มีแต่โครงสังกะสีชุมชนสลัมเน่าๆซึ่งพระเอกเนี่ยรู้นะครับว่าเด็กคนนี้เนี่ยอายที่ตัวเองมีบ้านจนแต่พระเอกเนี่ยก็บอกว่าบ้านฉันจนกว่าแกอีกฉันยังไม่อายเลยและฉันไต่เต้ามันจนถึงทุกวันนี้ได้สุดท้ายแล้วเด็กคนนี้เนี่ยก็เลิกอายครับที่ตัวเองบ้านจนแล้วก็กลับไปภูมิใจครับที่ตัวเองมีบ้านจากคำพูดของพระเอกนะครับวันต่อมาพระเอกก็ไปคุมซ้อมครับแล้วก็มีพ่อหนุ่มหล่อคนหนึ่งที่ไม่ยอมบอกพ่อแม่ว่าตัวเองเนี่ยชอบเล่นรักบี้พ่อแม่เนี่ยส่งให้เรียนเลขเรียนคณิตนะครับแต่พระเอกก็ให้พ่อแม่เนี่ยมาดูมาเชียร์เลยว่าลูกของตัวเองเนี่ยเก่งรักบี้แค่ไหนซึ่งลูกเนี่ยก็พูดตรงๆเลยนะครับผมไม่อยากเรียนไอ้คณิตอะไรบ้าบออะไรนั่นหรอกผมอยากเล่นรักบี้ผมชอบเล่นรักบี้และผมทำมันได้ดีด้วยซึ่งพ่อแม่ก็โอเคนะครับที่ลูกพูดตรงๆโอเคถ้าลูกเล่นรักบี้เนี่ยผลการเรียนจะไม่ตกใช่ไหมซึ่งพ่อหนุ่มหล่อเนี่ยก็สัญญานะครับว่าจะไม่ตกแน่นอนสุดท้ายแล้วพ่อแม่ก็อนุญาตให้เล่นรักบี้ต่อไป จากนั้นพวกเขาก็กลับไปแข่งครับและผลงานเนี่ยมันก็ออกมาดีมากๆจนกระทั่งมีหนึ่งในสมาชิกทีมคนหนึ่งครับที่ใช้พละกำลังเรี่ยวแรงในการชนเข้าสไตร์แต่เธอชนจนหมวกกันน็อกหลุดครับจนทำให้ความจริงถูกเปิดเผยว่าคนที่มีพละกำลังมากที่สุดเนี่ยดันเป็นผู้หญิงซะอย่างนั้นแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาหรืออุปสรรคนะครับเพราะสุดท้ายแล้วพวกเขาก็คือทีมเดียวกันพอผ่านเข้ารอบลึกไปเรื่อยๆเนี่ยพระเอกก็พาพวกเด็กๆไปปาร์ตี้ที่บ้านกินดื่มแล้วก็ฉลองกันอย่างสนุกสนานคาริมเนี่ยก็หมดแต่เมาเบียร์เมาปลิ้นเมาแอครับจนกระทั่งพวกเด็กๆก็แอบขโมยเบียร์แอลกอฮอล์มาดื่มฉลองครับชิบหายและคราวนี้ก็เมาปลิ้นกันทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เมาจนกระทั่งเยี่ยวใส่สระน้ำที่บ้านของพระเอกครับโอ้โหชิบหายแล้วพอมาเห็นพระเอกเนี่ยก็เซ็งเลยครับเฮ้ยคาริมมึงอยู่ไหนวะเนี่ยเด็กแม่งเยี่ยวใส่สระน้ำแล้วเมาเบียร์มึงเห็นไหมเนี่ยคาริมเนี่ยก็ ที่ไม่เอาน้ำพวกไม่ต้องไปเซ็งหรอกขนาดพวกเราเนี่ยก็ยังพีกัญชามาแล้วเลยน่าภาษาอะไรกันเด็กพีเบียร์พระเอกเนี่ยก็หมดคำสีว่าวเลยครับกับไอคาริมจากนั้นทีมของพวกเขาเนี่ยก็ต้องไปแข่งแล้วก็สู้ผ่านเข้ารอบไปเรื่อยๆครับทุกครั้งที่ลงแข่งเนี่ยก็จะมีการอัปเดตโซเชียลลงโซเชียลว่าพระเอกเนี่ยเป็นโค้ชเป็นยอดโค้ชที่เก่งสามารถปลุกปั้นจากเด็กธรรมดาให้กลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งขึ้นมาได้ทุกครั้งที่ชนะเนี่ยก็จะอัปเดตสถานะตัวเองครับพาเด็กไปเลี้ยงพาเด็กไปเล่นมีการตัดต่อลงวิดีโอคลิปนะครับจนเรียกยอดวิวยอดไลค์เรียกผู้ติดตามให้พระเอกได้เยอะขึ้นมากซึ่งความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกตอนนี้เนี่ยก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับหลังจากที่พระเอกเขาเริ่มละทิ้งอีโก้ของตัวเองไปบ้างเป็นเวลาเดียวกันกับที่เอเจนต์เนี่ยก็เห็นผลงานของพระเอกเริ่มมีกระแสเริ่มมีชื่อเสียงก็โทรติดต่อให้พระเอกเนี่ยไปออกรายการที่เกี่ยวข้องกับรักบี้เนี่ยแหละครับบอกว่าพระเอกเนี่ยจะมีกระแสขึ้นมาอีกครั้งนะถ้าเกิดว่าทำผลงานออกมาได้ดีซึ่งพวกเด็กๆเนี่ยก็ดีใจแทนพระเอกด้วยครับแต่มันก็บังเอิญเหลือเกินครับเพราะว่าวันที่จะไปออกรายการเนี่ยมันเป็นวันอาทิตย์ซึ่งมันตรงกับวันเดียวกับที่เด็กๆเนี่ยต้องไปแข่งนัดชิงครับทำให้พระเอกเนี่ยต้องขอเลื่อนแต่เลื่อนยังไงก็เลื่อนไม่ได้ครับเพราะนี่คือโอกาสสุดท้ายของพระเอกแล้วเขาก็ต้องเลือกครับระหว่างความฝันของตัวเองกับความฝันของเด็กๆผู้เด็กๆเนี่ยก็เซ็งเลยครับเฮ้ยนี่พวกคุณเนี่ยจะทิ้งเราไปอีกแล้วใช่ไหมคุณจะทิ้งเราไปเหมือนกับโค้ชคนอื่นๆพระเอกเนี่ยก็เครียดคิดหนักเลยครับจะเอาไงดีกับชีวิตเนี่ยพอนัดชิงชนะเลิศมาถึงครับพระเอกเนี่ยก็เลือกตัดสินใจที่จะไปออกรายการแต่ในตอนนั้นเองครับพระเอกเนี่ยก็ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ และเขาก็เลือกตัดสินใจครับไม่ไปออกรายการอีกดีกว่า กลับไปหาพวกเด็กๆครับซึ่งเกมเนี่ยมันก็กำลังจะเริ่มเลยนะสุดท้ายแล้วพระเอกก็คิดได้ครับว่าจริงๆแล้วความฝันของเขาเนี่ยมันสำเร็จไปตั้งนานแล้วแต่สิ่งที่เขายังไม่เติมเต็มเนี่ยก็คือครอบครัวนั่นเองพระเอกมองที่นี่ว่าคือครอบครัวครับบ้านเกิดของเขาคือครอบครัวจริงๆและเขากลับมาโดยที่ไม่สนชื่อเสียงของตัวเองอีกแล้วพระเอกกลับมาคุมทีมที่ข้างสนามเป็นนัดชิงชนะเลิศก็ต้องเจอกับทีมของคอลลินนั่นแหละครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการเอาจริงอย่างเป็นทางการแล้วพอเกมเริ่มขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าทีมของพระเอกที่ทำได้ดีกว่าเหมือนเดิมแต่ผู้ตัดสินเนี่ยแม่งก็ดันเป็นชุดเดิมอีกแล้วครับทีมพระเอกทำแต้มได้แต่มันก็ตัดสินว่าฟาวไปก่อนหน้านี้โอ้โหนี่ขนาดเด็กมึงยังโกงแล้วโกงเล่าอีกเนี่ย ซึ่งทุกครั้งเนี่ยที่ทีมของพระเอกกำลังจะทำแต้มได้นะครับกรรมการแม่งจะเป่าฟาวก่อนทุกครั้งเลยพวกเด็กๆเนี่ยก็เล่นไปก็หัวเสียหงุดหงิดไปเลยครับโอ้โหทำแต้มได้กี่ร้อยกี่ร้อยรอบเนี่ยก็โดนยึดแต้มหมดเลยครับส่วนทีมของคอลลินเนี่ยทำแต้มได้อย่างง่ายๆจบการแข่งขันพักครึ่งครับพวกเด็กๆเนี่ยก็เซ็งกันสุดๆเลยครับโอ้โหทำแต้มได้กี่ครั้งก็โดนยึดหมดสู้ไปก็แพ้จนสุดท้ายลูกของนางเอกเนี่ยก็รับบทเป็นกัปตันทีมอีกแล้วครับก็ต้องยอมรับว่าถึงจะตัวเล็กสุดแต่เขาก็ใจสู้ที่สุดเลยในขณะที่เห็นลูกทีมกำลังรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะแพ้อยู่นั้นเขาก็ลุกขึ้นพูดปลุกกำลังใจเพื่อนเลยครับบอกว่านี่พวกนายกำลังถอดใจกับเรื่องแค่นี้เหรอที่ผ่านมาพวกเรามีอะไรได้เปรียบบ้างอะเราโดนตามหลังมาตลอดเราเสียเปรียบตลอดพวกเราถึงได้ชื่อทีม Underdog ไงฉะนั้นเราต้องพยายามให้มากพอพยายามเพิ่มขึ้นสู้เพิ่มขึ้นวิ่งเยอะขึ้นชนหนักขึ้นนั่นแหละที่จะสมกับเป็นทีม Underdog มันลุยกันเลยลุยให้พวกมันเห็นว่า Underdog ของแท้เนี่ยเป็นยังไง ซึ่งพอปลุกใจเสร็จพวกเขาเนี่ยก็เดินพร้อมเพรียงกันลงไปในสนามแถมยังเอาเสื้อ Green Team เนี่ยมาใส่ครับเป็นเสื้อเก่าที่พวกเขาเกือบจะทิ้งไปตั้งแต่แรกแล้วจากนั้นพวกเด็กๆเนี่ยก็ลงไปเล่นด้วยความสนุกสนานเลยครับผลจะเป็นยังไงจะต้องพยายามเพิ่มมากแค่ไหนเนี่ยพวกเขาก็ไม่สนแล้วเดินลงไปในสนามเนี่ยก็ร้องเพลงยังโอมไปชีวิตก็มีแต่เงินมีแต่ทองมีแต่ฮิฮิพอเกมเริ่มในช่วงครึ่งหลังเนี่ยพวกเขาก็เล่นได้ดีกว่าเดิมแล้วก็ใส่ความพยายามไปสุดมากกว่าเดิมครับจนทำแต้มได้หลายต่อหลายครั้ง แต่เกือบทุกครั้งที่ทำได้กรรมการแม่งก็ยึดแต้มคืนหมดแล้วครับแต่พวกเด็กๆเนี่ยก็สู้ไม่ถอยครับต้องยอมใจเด็กๆจริงๆนะถึงจะโดนยึดแต้มเนี่ยแต่พวกเขาก็ใส่หมดแม็กครับไม่สนใจหน้าอินหน้าพรหมอะไรทั้งนั้นเล่นไปด้วยความมุ่งมั่นจนกระทั่งจังหวะสุดท้ายครับที่พวกเขาจะสามารถทำแต้มได้เพื่อไล่ตีตื้นขึ้นมาแต่จังหวะสุดท้ายเนี่ยพ่อหนุ่มสุดหล่อดันไปลื่นล้มซะก่อนครับโดนตวัดขา และมือของเขาเนี่ยก็ทัชดาวไม่ถึงเส้นทำให้อดได้แต้มไปจนสุดท้ายนะครับทีมของพระเอกเนี่ยก็แพ้ไปครับกรรมการเป่าหมดเวลาทีมของผู้เด็กๆเนี่ยก็ผิดหวังกันไปเป็นแถบๆครับพระเอกในฐานะโค้ชเนี่ยก็ต้องไปปลอบลูกทีมซึ่งโค้ชของพระเอกก็มาแสดงความยินดีด้วยบอกว่าพระเอกเนี่ยก้าวข้ามเข้าไปอีกขั้นแล้วนะพระเอกตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดครับเขาเดินไปหาคอลลินโจทย์เก่าของเขาแล้วก็แสดงความยินดีขอจับมือยินดีด้วยนะโค้ชคอลลินก็งงครับยินดีด้วยยินดีขอบคุณขอบคุณนายก็ทำได้ดีเช่นกันปีหน้าเจอกันใหม่แล้วกันผู้เด็กๆเนี่ยก็ฝากไว้ครับปีหน้าเจอกันใหม่นะเว้ยเดี๋ยวพวกกูมาเอาแชมป์แน่โค้ชคอลลินก็งงครับอะไรวะพวกมึงแพ้ทำไมดีใจกันชิบหายเลยซึ่งนั่นแหละครับคือสิ่งที่เป็นความหมายของการแข่งขันจริงๆพวกเขาได้พยายามทุ่มเทและแสดงให้เห็นแล้วว่าการแข่งขันถึงแม้ว่าจะแพ้แต่ความสามัคคีการร่วมมือร่วมใจนี่แหละครับมันสำคัญซะยิ่งกว่าผลการแข่งขันวันนี้ไม่ชนะวันหน้าก็ต้องชนะเข้าสักวันเลยครับความกระหายเนี่ยแหละครับทำให้เราไม่หยุดพัฒนาเพราะถ้าเกิดเราได้มันมาง่ายๆเราก็จะหยุดพัฒนามันไปง่ายๆเหมือนกันและเรื่องราวของ The Underdogs ปี 2024 ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่อง The Underdog นะครับก็เป็นหนังที่ดูแล้วสนุกมากๆเลยนะครับเป็นหนังที่ให้แง่คิดได้ดีมากๆนำแสดงโดย Snoop Dogg นะครับเป็นแรปเปอร์ชื่อดังที่มักจะสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็มีคำพูดที่หลายๆคนเข้าปลุกใจหลายๆคนได้นะครับเขาเป็นตัวอย่างของการพลิกชีวิตตัวเองนะครับจากคนธรรมดาทั่วไปใครอยากดูก็ลองไปหาดูกันได้นะครับมีภาคไทยด้วยถ้าเกิดว่าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ช่อง 3M-Movie นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้มีความสุขกับการดูภาพยนตร์สวัสดีครับ